อันนี้
ดีนั่งตักแม่
นวัตกรรมที่สนามบินคันไซนะครับ
ฮะอะไรของแม่
มันจะไปส่งที่เกต
เกลียดเลยแล้วอะ
เจ็ดสิบแปด
ไปเลยพร้อม
แล้วจะซอฟเหรอ ใช่ ถ้าตรงไหน
เออกด stop ปุ่มแดงนะ โอ้โห <laughs> เขาเล่นของเล่นใหม่ด้วยที่สนามบินคันไซนะครับ
ที่ไปกด
สำหรับคนที่เดินไม่ไหว มันมีรถช่วยนะครับเนี่ย
อ๋อพอเห็นคนเขาจะหยุด ถ้าแกไม่อยู่ใกล้เขาจะหยุด
อย่าอยู่ใกล้สิ
ไม่เป็นไรก็ไปชน
โอ้ที่มันจะไปส่งถูกไหม
ดูมาไง สบาย
เออถ่ายเป็นวิดีโอให้แม่เขาเนี่ย
ถ้ามีคนเขาหยุด
ใช่ ปลอดภัย
หลบด้วยนะ หลบคนด้วยนะ
มันจะไปส่งที่เกต ถ้าสำหรับคนเดินไม่ไหว
ไม่บอกพี่แกหาย
<laughs> เออ โอ้งั้นดีนะแนนนั่งมาเหมือนกันเหรอ ดูสิมันจะจอดส่งยังไง
นี่ไงเขาจอดที่เขา เขาจะมีที่ โอ้ย โอเค ลง มาดูพ่อ นี่เกสิบแปดนะคะ แล้วก็นี่ลงได้เลย
โอ้
ว้าวไหมล่ะ
เออ
ดูจากไอ้นั่น
สมกับเป็นเมืองที่เทคโนโลยีจริงๆ
พี่ฟิวเอาเปล่า